สวัสดี เช้าวันอาทิตย์ที่ 4 มิถุนายนนะฮะ หลังจากที่ ห่างหายจากการตกปลามา 2 เดือนเต็มๆ ก็ตั้งแต่เปิดตัวสินค้ามานี่ ไม่ได้ออกหมายเลยฮะ ไม่มีเวลาว่างเลย วิ่งส่งของอย่างเดียว เมื่อวานตอนเย็นนะฮะ ไปเดินงานที่บางนามา ไปถอยเหยื่อใหม่ วันนี้ก็เลยเอาออกมาตีเล่นนะฮะ วันนี้วันอาทิตย์ก็เลยอ่ะสักหน่อยนึงแล้วกัน เดี๋ยวจะลืมวิชาหมด นี่ฮะหยุดน้ำไม่นานฟังเสียงลอกฮะ ไม่ได้ล้างนะฮะ <laughs> ทิ้งไว้ สนิมน่าจะกินลูกปืนไปแล้วเสียงนั้นแค่แค่แค่เดี๋ยวกลับไปต้องล้างแล้วเนี่ย น้ำนี้เพิ่งมาใหม่นะฮะ แรกน้ำมันแห้งไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ปลาช่อนคาดว่าน่าจะไปรวมมาอยู่แถวต้นน้ำ เพราะปลาหน้านี้นะมันจะวิ่งสวนน้ำ ขึ้นไปหาแหล่งน้ำใหม่นะครับ ปลาจะไปอยู่น้ำตื้นๆ ชายป่าชายต้นน้ำนู่นนะฮะ น้ำลึกๆไม่ค่อยอยู่ละ ถึงแล้วต้นน้ำ แต่ก็ยังไม่ต้นทีเดียวนะแต่นี้ก็เป็นจุดที่น้ำ ลงไปไหลลงไปที่บ่อใหญ่นะ ซึ่งน้ำตรงนี้ลึก ไม่ถึง30 เซนนะ ตื้นๆเลยแต่คาดว่าปลาน่าจะมาอยู่แถวนั้นแหละ นี่นะฮะ ช่อนตัวแรกของเช้านี้เรา ฮั่นกัดในป่า ไล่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  นี่อยู่แล้ว นี่แน่อยู่แล้วตัวที่สอง สองไม้ติดครับท่านผู้ชม หมายเดียวกันเลย เหมือนเดิมฮะ ไซส์นี้ สายพันธุ์เราเน้นกินหัวนะฮะ ไม่เน้นกินตัวโอ้โหตัวนี้โดนไฟช็อตมาหงิกหงิกงอ สองตัวติดติด เนี่ยเราเน้นกินหัวพุงอยู่แล้วนะ <laughs> พันธุ์นี้เป็นพันธุ์กินหัวนะฮะ ไม่ใช่ปลาช่อนพันธุ์เนื้อนะนี่ปลาช่อนพันธุ์กินหัว พิการนิดหน่อยนะฮะคดๆงอๆ น่าจะมี3ตัวนะขยับขยับอยู่ นี่ไง นี่ไงตัวที่สามโอ้โหทุกไม้โดนทุกไม้ยี่ก็ตายครับท่านผู้ชม ตายเลย มารวมอะไรกันตรงนี้ หมายเดิมเลยฮะ รูเดิมเลย พอดีมีฝูงลูกปลาหมอเทศขึ้นอยู่นะ มันน่าจะมาลุมกินลูกปลาหมอเทศ ตัวนี้ อ้วนกันมานิดนึง แต่ไซส์เดียวกันเลย2 ขีด ไซส์เดียวกันทั้งหมด โอ้มันเหลือเชื่อเลย มารวมมาอยู่ตรงนี้หมดเลย เนี่ยนะไซส์เดียวกันเลย2 ขีด แต่ตัวนี้หัวสวยหน่อย พอดูได้ ตัวนี้ ไม่รู้ตรงไหนละ มันจะนี่ไงกัด อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่โดนกัดไม่โดนกัดไม่โดนโอ้โหกัดทุกไม้ยี่ตายครับท่านผู้ชม โอ้วัดไม่อยู่กัดไม่โดนเหยื่อ มีขยับมีขยับ มีขยับฮะมีขยับ น่าจะแสนตัวโลฮะ น่าจะแสนตัวโล ฮะโอ้ยใหญ่เว้ย ใหญ่เว้ยตัวนี้ใหญ่เว้ยไซโลครับมาแล้วครับไซโล โอ้ยเหยื่อเล็กด้วยหลุดไหม เบ็ดเล็กด้วยฮะ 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 โอ้โหไซโลขวา ไซโลขวาท่านผู้ชม นี่ มาแล้วไซโลขวาแต่เช้า โอ้โห ตัวนี้มีโลครึ่งฮะ แต่ต้องไปชั่ง โลครึ่งต้องมี ตัวนี้ยาวเหยียดสมบูรณ์ด้วย น้ำแค่20 เซนได้มั้ง นี่นะ โอ้โหทำไมไม่อยู่นะ นี่ไง นี่ไงอยู่ครับ ตัวนี้อยู่ครับ โอ้ตัวนี้อยู่ครับ ไปครึ่งโล ไม่ถึงอะ3-4 ขีด2-3 ขีด <laughs> ยิ่งไกลยิ่งเล็ก น้ำ20-30 เซนเอง นี่ ขณะนี้เวลา 8:21 นาทีนะฮะเรากลับมาถึงบ้านแล้ว ไม่ไหว นี่นะฮะผลงาน2 ชั่วโมงนะครับเมื่อเช้าตั้งแต่6 โมงถึง8 โมง ได้มาทั้งหมด10 ตัวนะแต่ว่ามีไซส์เล็กๆอยู่3 ตัวนะฮะก็เลยปล่อยบ่อหน้าหมู่บ้านไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คัดไซส์สวยๆมา โอ้โหแดด8 โมงมันแดดตอนเที่ยงเลยนะ